พบที่สุดความบันเทิงระดับโลก ผ่านกล่อง AIS PLAYBOX AIS PLAYBOX ดูรายการคมชัดกว่า100ช่อง พร้อมที่สุดความบันเทิงระดับโลกที่ใครก็ให้คุณไม่ได้ สมัครโทร 1185 จาก AIS ไฟเบอร์